สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโลกรอบ แปด ทีมสุดท้ายประจำเช้าวันเสาร์ที่ สิบ ธันวาคมกันหน่อยดีกว่านะฮะ ก็เริ่มกันที่คู่แรกก่อนเลย โครเอเชียครับ เอาชนะจุดโทษบราซิลไปได้อีกแล้วครับ หลังจากที่ เก้าสิบ นาทีแรกเนี่ยเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ต้องต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาทีฮะ แล้วก็เป็นบราซิลที่ขึ้นนำไปก่อนด้วยนะจากเนย์มาร์ก่อนที่โครเอเชียครับมายิงตีเสมอในช่วงก่อนที่จะหมดเวลาครับจากบรูโน่เพตโควิชครับต้องมาโดนจุดโทษแล้วก็เป็นโครเอเชียที่เชี่ยวชาญชำนาญเป็นอย่างยิ่งครับชนะบราซิลไปด้วยสกอร์ สี่สอง ครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปส่วนอีกคู่หนึ่งเนเธอร์แลนด์ครับกับอาร์เจนตินาครับก็เป็นอาร์เจนที่เอาชนะจุดโทษได้เช่นกันครับหลังจากที่ เก้าสิบ นาทีนะฮะก็เสมอกันไป สองสอง อาร์เจนเนี่ยนำไปก่อนถึง สองศูนย์ ด้วยนะจากนาฮูลโมลิน่าครับแล้วก็จุดโทษของเลโอเนลเมสซี่แต่ว่าเนเธอร์แลนด์ก็มาตามตีเสมอได้จาก สอง ลูกของวูดเวคคอร์สครับยื้อเวลามาถึงจนช่วงต่อเวลาพิเศษครับแต่ยิงกันเพิ่มไม่ได้ก็มาโดนจุดโทษแล้วก็เป็นอาร์เจนที่ชนะไปด้วยสกอร์ สี่สาม ผ่านเข้าสู่รอบแปดรอบรองชนะเลิศต่อไปได้ นั่นก็เลยทำให้ในรอบรองชนะเลิศครับอาร์เจนตินาครับจะเข้าไปพบกับโครเอเชียนั่นเอง ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเคเลนเอ็มบัปเป้ที่ซัดไป ห้า ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบ แปด ทีมสุดท้ายในค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบ ธันวาคมครับยังมีอีก สอง คู่ตอน สี่ ทุ่มโมร็อกโกจะพบกับโปรตุเกสถ่ายทอดสดผ่าน True for You แล้วก็ตอนตีสองอังกฤษจะพบกับฝรั่งเศสครับถ่ายทอดสดผ่านไทยรัฐทีวี